ขุมทรัพย์ลี้ลับแห่งเมืองโบราณ ณ ใจกลางป่าทึบอันลึกลับ บนยอดเขาสูงชันที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา มีซากปรักหักพังของเมืองโบราณที่ถูกปกปิดไว้มานานหลายศตวรรษ ว่ากันว่าเมืองโบราณแห่งนี้เคยรุ่งเรืองด้วยอารยธรรมโบราณที่เต็มไปด้วยขุมทรัพย์ล้ำค่ามากมาย แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น ผู้คนต่างอพยพหนีออกจากเมืองอย่างกระทันหัน ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังและตำนานเล่าขานเกี่ยวกับคำสาปของภูตผีและวิญญาณชั่วร้าย กาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ตำนานเกี่ยวกับเมืองโบราณกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าขานที่ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งวันหนึ่ง กลุ่มนักโบราณคดีกลุ่มหนึ่งได้ค้นพบแผนที่โบราณที่ชี้ไปยังเมืองโบราณแห่งนี้ ด้วยความตื่นเต้นและโลภะโมหะ พวกเขาตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ตามตำนานเล่าขาน การเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย พวกเขาต้องเผชิญกับสัตว์ป่าดุร้าย สภาพอากาศที่เลวร้าย และที่สำคัญที่สุดคือ คำสาปของภูตผีที่คอยขัดขวางพวกเขาไม่ให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง หนึ่งในนักโบราณคดีชื่อลิน เป็นหญิงสาวผู้เฉลียวฉลาดและกล้าหาญ เธอมีความสนใจในเรื่องลี้ลับและตำนานโบราณ ลินเชื่อว่าคำสาปของภูตผีเป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นมาเพื่อหลอกลวงผู้คน เธอจึงมุ่งมั่นที่จะไขปริศนาและค้นหาความจริง ระหว่างการเดินทาง ลินได้พบกับวิน ชายหนุ่มชาวป่าผู้คล่องแคล่วและชำนาญทาง วินรู้จักป่าแห่งนี้เป็นอย่างดี เขาช่วยเหลือนักโบราณคดีกลุ่มนี้ให้รอดพ้นจากอันตรายหลายครั้ง ด้วยความช่วยเหลือของวิน ลินและเพื่อนๆของเธอ เข้าใกล้ความลับของเมืองโบราณมากยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขาไปถึงเมืองโบราณ พวกเขาพบกับวิหารโบราณที่เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่า แต่ขณะเดียวกัน พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับภูตผีที่โกรธแค้น ภูตผีเหล่านี้ล้วนเป็นวิญญาณของผู้คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ประหลาดในอดีต พวกเขาต้องปกป้องขุมทรัพย์ของพวกเขา และไม่ต้องการให้ใครมาแตะต้องมัน ลินและเพื่อนๆของเธอ ต้องต่อสู้กับภูตผีเพื่อเอาชีวิตรอด พวกเขาต้องใช้ความฉลาดและความกล้าหาญเพื่อเอาชนะคำสาปและค้นหาความจริงเกี่ยวกับเมืองโบราณ ท้ายที่สุด ลินและเพื่อนๆของเธอสามารถเอาชนะภูตผีและไขปริศนาของเมืองโบราณได้ พวกเขาค้นพบว่าเหตุการณ์ประหลาดในอดีตเกิดขึ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ มันเป็นเพียงโรคระบาดนั่นเอง ภูตผีเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่เป็นวิญญาณของผู้คนโบราณที่ต้องการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของตน ลินและเพื่อนๆของเธอตัดสินใจทิ้งขุมทรัพย์ไว้ในเมืองโบราณ พวกเขารู้ว่าขุมทรัพย์เหล่านี้มีความสำคัญต่อวิญญาณของผู้คนโบราณ พวกเขาต้องการให้เมืองโบราณแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และไม่ถูกรบกวน พวกเขาทั้งหมดออกเดินทางกลับจากป่าทึบ ด้วยประสบการณ์อันน่าตื่นเต้น และความทรงจำอันล้ำค่า ลินและเพื่อนๆของเธอได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความโลภและคำสาป พวกเขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างมีค่ามากกว่าขุมทรัพย์ทางวัตถุ และความลับของเมืองโบราณก็ควรเก็บไว้ให้คงอยู่ไปตลอดกาล